สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้ำทะเลหัวหินวันนี้ใสมาก ใสจริงๆ ดูดูใสมาก อากาศดีลมแรง นักท่องเที่ยวมาเยอะเยอะ ดูดูดู น้ำใสมาก น้ำ ใสมาก ทะเลมื้อนี้ สะออนน้ำทะเลมื้อนี้ใสคักใสอีกใสว่านักท่องเที่ยวก็หลายหลาย ลมดี น้ำทะเลก็ใส นักท่องเที่ยวก็มาหลายค่ะช่วงนี้ แต่สะออนเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะน้ำแหม ใสให้ใสว่าใส ใสงามงามใสอีหลี สิว่าจั่งใด งาม หาดทรายขาวมาก ไม่มีขยะเลย ไม่มีแม้แต่ใบไม้ สวยมาก ดูฝั่งนี้ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องคะมื้อนี้ มักนำกันบ่น้อ พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว มาเดินชายทะเล อยู่เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ไกลจากกรุงเทพดอก หาดชายทะเลหัวหินค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อนี้ โอ้ย น้ำทะเลนี่ใสใสฮ้ายกว่ากระจกค่ะพี่น้องค่ะ คันมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีจ้า